ดร.ทอยสปอยธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ แนวทางสร้างแบรนด์ด้วย Trust เมื่อของดีแท้ versus ของปลอมอุปโลกน์ โน้ต สร้างแบรนด์สำหรับของดีแท้กับของปลอมแท้แตกต่างกันอย่างไร เข้าใจกันก่อน ภาพลักษณ์ที่สวยหรูมิอาจสู้แก่นสาระที่เป็นเนื้อแท้ได้ จะสร้างแบรนด์ไปทำไมถ้าเนื้อในมันเน่าเฟะ วันหนึ่งลูกค้าก็จะพบเห็น ของดีแท้อย่างไรก็ดีแท้ แต่ของดีแท้ก็ไม่ควรนิ่งเงียบ ของดีแท้ก็ต้องสร้างแบรนด์เช่นกัน เพียงแต่ทำได้ง่ายกว่าและสัมฤทธิ์ผลได้ดีกว่าของปลอม แท้ปลอมสร้างแบรนด์อย่างไร ของดีต้องเริ่มที่สร้างที่ trust ทีละจุดตาม touch point เมื่อทำได้แล้วจะยั่งยืน เหลือเพียงแค่รักษาแก่นความดีของแบรนด์ ที่เรียกว่า Brand Authenticity และทำ CRM กับลูกค้าเดิมและขายผ่านลูกค้าเพื่อหาตลาดใหม่ ส่วนของปลอมต้องอุปโลก Trust และพยายามปกปิด พร้อมกับหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อย เป็นไงเหนื่อยไหมล่ะ ไม่สู้ไปพัฒนาให้มันดีแล้วค่อยกลับมาสร้างแบรนด์ไม่ดีกว่าเหรอ เลือกเอาว่าเอาแบบไหนครับ ส่วนใครอยากได้แนวทาง Create Trust พิมพ์ Trust ไว้มาสปอยให้ฟังยาวๆ